สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟยก็ทำคลิปมาเพื่อสำหรับคนที่ไปสอบ IELTS ครั้งแรกนะคะ เพื่อที่จะได้ลดความตื่นเต้นนะคะ ลดความกระวนกระวายตื่นตระหนกอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับเตรียมตัวนะคะ ว่าเราจะต้องพาอะไรไปบ้าง หรือว่าไม่ควรพาอะไรไปบ้างนะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะช่วยลดความกังวลนะคะ ของคนที่ไปสอบครั้งแรกได้อย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเฟียเนี่ยไปสอบครั้งแรกแล้วตกใจมากเลยว่าแบบเฮ้ยเขาถือเอกสารอะไรกันนะทุกคนแบบมันตกใจจริง ๆนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ อาจจะช่วยเพื่อนๆได้นะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเริ่มกันเลยนะคะ ก็สิ่งที่เราควรที่จะพาไปนะคะ ก็จะมีเอกสารนะคะสำหรับคนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะ จะมีเอกสารนะคะ หลังจากที่เราสมัครเนี่ยเขาเนี่ยทางที่เราไปสมัครสอบนะคะ สนามที่เราสอบเนี่ยเขาจะมีการส่งอีเมลเรามาเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยพยายามเช็คนะคะ ดูว่าเราจะต้องปริ้นอะไรไหมนะคะสำหรับคนที่อายุต่ำกว่า 20 นะคะ ก็จะต้องปริ้นเอกสารมาชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็พาไปวันสอบนะคะ ให้เขาดูนะคะว่าเออเนี่ยเราอายุต่ำกว่า 20 อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็สองนะคะ การสอบ IELTS เนี่ยค่ะสามารถพาขวดน้ำเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นขวดน้ำที่เราสามารถที่จะแกะแบรนด์หรือว่าตราอะไรพวกนี้ออกว่าในวันนั้นน่ะที่ไปสอบเขาจะให้เราแกะ แบรนด์หรือว่าสติกเกอร์อะไรพวกนี้ออกด้วยนะคะ ก็ตรงนี้ก็สำคัญค่ะเผื่อใครไม่รู้ว่าสามารถพาน้ำเข้าไปได้นะ เหมือนเฟียนะเฟียไม่รู้อะทุกคนเออถ้ารู้เฟียก็จะพาน้ำเข้าไปนะคะแล้ว3นะคะสำคัญนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของเราไม่ต้องพาอะไรไปเลยนะคะ พวกปากกาดินสออะไรแบบเนี้ยไม่ต้องพาไปเลยกระดาษทงกระดาษทดอะไรเงี้ยเขาจะมีมาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ4ใครจะใส่แมสนะคะ ก็สามารถ ใส่เข้าไปได้นะคะแมสแล้วก็ 5 นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของใครที่อยากจะพาแจ็คเก็ตนะคะ ก็สามารถพาเข้าไปได้นะคะเผื่อหนาวอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ สอบ IELTS เนาะมันจะแบ่งเป็น2ช่วงเนาะคือช่วงที่มันเป็นอะไรนะ listening reading writing อ่ะมันจะเป็นช่วงหนึ่งแล้วก็ speaking ช่วงหนึ่งใช่ไหมคะ บัตรประชาชนเนี่ยหรือว่าใครที่ใช้พาสปอร์ตนะมันจะใช้ทั้ง2รอบเลยนะคะ ทุกคนดังนั้นเนี่ยห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ในการไปสอบ ก็พยายามนะคะอย่าลืมนะคะโอเคบัตรประชาชนนะคะสำคัญที่สุดเลยค่ะโอเค ก็สำหรับ part เตรียมตัวนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องพาไปเนาะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเฟยจะพยายามเล่าเป็นฉากๆนะคะ เพื่อลดความตื่นเต้นนะคะโอเคเฟยคิดว่ามันน่าจะช่วยได้นะคะทุกคนโอเค ก็สมมตินะคะว่าเรามีสอบ9โมงอะค่ะ 85 เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยในอีเมลนะคะเขาจะส่งมาเรื่อยๆเลยนะคะว่า 85 เนี่ยคุณควรที่จะมาถึงตรงนี้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไปนะคะเพื่อรอนะคะ ตรงนี้มันจะช่วยให้เราลดความตื่นเต้นได้ด้วยนะคะ ใครจะไปทบทวนใครจะไปทำอะไรนะคะ ก็ให้ไปก่อนเวลานะคะ แล้วก็ไปนั่งรอนะคะ ใครที่ต้องใช้เอกสารต้องพาเอกสารก็ให้แบบเอาออกมาจากกระเป๋าตอนนี้เลย เพราะว่าเขาจะต้องเช็คเนาะตรงนี้ โอเค พอถึงเวลาเนี่ยมันจะมีพนักงานนะคะ จะมีคุณพี่พี่ๆที่ดูแลนะคะ ก็จะพาเราขึ้นไปด้านบนนะคะ คือเฟยสอบเดี๋ยวเฟยขึ้นรูปนะคะ แล้วก็ที่อยู่ด้วยนะคะ ที่เฟยไปสอบเนี่ยจะเป็นที่หาดใหญ่เนาะ มันจะเป็นตึก ตึกอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่ตึกสิ <laughs> เขาเรียกว่าเหมือนเป็น นะมันเป็นสำนักเขาเรียกอะไรอะ <laughs> อาคารเนาะสมมติอาคารแล้วกันเนาะเป็นบ้านหนึ่งประตูอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนเขาก็จะเรียกเราขึ้นไปใช่ไหมทุกคนเราไม่ต้องตกใจนะคะตรงนี้น่ะก็คือขึ้นไปถ่ายรูปนะคะเราขึ้นไปถ่ายรูปเพราะว่าใน ผลสอบ IELTS นะมันจะมีรูปเราด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยสำคัญมากทำไมเฟียถึงพูดตรงนี้เนาะเพราะว่าเฟียอยากจะให้ทุกคนเนี่ยพยายามแต่งตัวหรือว่าแต่งทรงผมหรือว่าอะไรก็ตามนะคะให้มัน ที่มันแบบว่าไม่ต้องให้เราไปแก้ตรงนั้นเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเผื่อใครแบบห่วงสวยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนให้มาจัดทรงผมภายในแบบแป๊บๆอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนเผื่อใครที่กังวลเนาะก็เฟยแนะนำให้สมมติถ้าใครยิ่งเป็นอิสลามเนี่ยใส่ผ้าคลุมเนี่ยพยายามพันผ้าคลุมที่ มันเห็นหางคิ้วนะคะ พยายามเปิดทรงผ้าคลุมนะคะให้มันเห็นนะคะให้เห็นหน้าให้เห็นตาให้เห็นหางคิ้วให้เห็น หน้าผาก <laughs> นิดนึงนะคะก็ตรงนี้สำคัญจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับทรงผมนะคะใครที่แบบว่าทรงผมเฟี้ยวๆหล่อๆอะไรอย่างนี้นะคะจะต้องแบบว่าจัดนะคะถ้าเป็นไปได้ก็จัดมาตั้งแต่บ้านนะเราจะหล่อนะคะทุกคนเราจะสวยนะคะก็ประมาณนี้นะคะเราจะถ่ายรูปนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะใช้บัตรประชาชนนะคะตรงนี้แหละที่ใช้บัตรประชาชนเราสอบ IELTS 2 รอบเนี่ยก็คือ part speaking กับ part ที่แบบว่าเขียนอะไรแบบนี้เนาะมัน2รอบเนาะก็คือใช้บัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตเนี่ยทั้ง2รอบเลยนะคะ ก็สำหรับฉากตรงนี้นะคะก็จะเป็นฉากที่แบบว่าเดินขึ้นไปนะคะประมาณ10กว่าคนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะนั่งเรียงกันแล้วก็เขาจะให้หมายเลขนะคะเพื่อที่เป็นเก็บกระเป๋าให้เรานะคะเก็บกระเป๋าแล้วก็มีหมายเลขกระเป๋าเราอะไรประมาณนี้ แล้วก็รอคิวเขาจะเรียกชื่อทีละคนทีละคนทีละคนเพื่อมาถ่ายรูปนะคะแล้วก็เช็คดูว่าชื่อตรงกับบัตรประชาชนอะไรยังไงไหมนะคะแล้วก็ให้เราเซ็นชื่ออะไรประมาณนี้นะคะตรงนี้สำคัญดังนั้นเนี่ยเฟยถึงว่าเราต้องมาให้เร็วนะคะมาก่อนเวลานะคะเพราะตรงนี้มันเป็นก่อนเวลาสอบนะคะเราถ่ายรูปก่อนอะไรอย่างเงี้ยโอเคจบแล้วนะคะตรงนี้สำหรับการถ่ายรูปนะคะพยายามแต่งหน้าใครจะแต่งหน้าอะไรยังไงก็ได้นะคะให้แบบทรงผมมันเชิดขึ้นไปหน่อยนะคะวันถ่ายรูปนะคะเพราะเขาก็จะแบบพยายามให้เราอันนั้นแว่นก็ต้องถอดอะไรอย่างนี้นะคะก็พยายามแบบนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะก็พอถึงเวลาสอบเนี่ย พี่กรรมการนะคะก็จะให้เราเนี่ยลงไปชั้นล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เพื่อไปสอบเลยนะคะชั้นล่างเนี่ยมันจะเป็นห้องเฟยเนี่ยเลือกเป็น computer base เนาะก็เฟยไม่รู้เหมือนกันว่า paper base อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะแต่ว่าของเฟยเนี่ยเป็นสอบในคอมนะคะก็จะลงไปด้านล่างนะคะแล้วก็มันจะมี ที่ของเราเลยนะคะเขาจะอันนั้นให้เราเลยว่าเรานั่งตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็กระดาษทดหรือว่าดินสออะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะให้มานะคะเผื่อใครที่อยากจะทดเนาะก็ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แล้วก็เยอะมากเลยนะทุกคนคลิปนี้นะคะใครที่แบบรำคาญก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ โอเค พี่กรรมการเขานะคะ ก็จะชี้แจงเป็นภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ไม่ใช่ภาษาแบบภาษาอังกฤษแบบเวอร์วังราชวงศ์ราชวังอะไรนะคะ ทุกคนทุกคนเข้าใจแน่นอนนะคะ เขาจะพยายามบอกที่ ตลอดเวลานะคะ เฟยคิดว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญนะคะ พยายามฟังเขานะคะ อย่าแบบอย่าไป อะไรมากนะคะ ทุกคนพยายามฟังที่เขาพูดก่อนเพราะมันสำคัญนะคะ ทุกคนอย่างเช่นเขาจะบอกว่าตรงนี้อะไรยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ในการสอบเพื่อว่าจะไม่ให้เราเนี่ยพลาดแค่นั้นเลยนะคะ โอเค ก็ตอนช่วงสอบlistening writing อะไรพวกนี้เนี่ยเฟยอยากจะแนะนำนะคะ ทุกคนใครที่สามารถขอที่อุดหูอะค่ะ ก็ถ้าขอได้อะมันยิ่งดีเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีเหมือนเราสอบกันประมาณ 10 กว่าคนนะคะทุกคน แล้วคีย์บอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างเสียงดังนะคะแล้วที่เฟยไปสอบ รอบที่แล้วนะคะ มันจะมีเพื่อนแบบเขาพิมพ์เก่งมากทุกคน แล้วมันแต๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเสียสมาธิเรามากๆนะคะ แต่ it's okay นะคะ it's okay เราสามารถขอที่อุดหูได้นะคะว่าเฟยถามเขาแล้วว่าเออถ้าสมมติว่ารอบหน้าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ มันสามารถแก้ปัญหายังไงได้บ้างนะคะ พี่เขาบอกว่าเออเราสามารถขอที่อุดหูได้นะอะไรแบบนี้โอเคเออตรงนี้เนี่ยเฟยอยากจะ บอกไว้เลยนะคะ ทุกคนเอออย่ากลัวเลยนะคะ ขอเลยถ้ามันเสียสมาธิเรานะคะ แบบมันเสียงคีย์บอร์ดนะทุกคนเออก็ขอที่อุดหูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ภาคเช้าเสร็จแล้วเนาะเฟียขอเรียกรวมๆนะคะ ทั้ง 3 part เนี่ยว่าเป็น part writing แล้วกันเนาะ part แบบพวกเขียนอะไรพวกนี้เนาะเออแล้วก็ของเฟียเนี่ย part speaking ของเฟียเนี่ยเฟียคิวของเฟียคือ4โมง40นะคะ คือเราเนี่ยจะต้องดูด้วยนะคะว่าเวลาของเราเนี่ยมัน เวลาไหนนะคะที่เราสอบ speaking ของเฟียเนี่ยเฟียสอบวันเดียวกันเลยนะคะแต่ว่าเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายเนาะ สำหรับ part speaking เนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะให้มาก่อนเวลา อย่างเช่นคิวของเราเนี่ย4โมง40เนี่ยเราควร4โมงเนี่ยเราควรมาถึงแล้วนะคะ มานั่งรอมันจะมีห้องที่เราถ่ายรูปอะค่ะ ห้องที่เราถ่ายรูปอะคือห้องที่เรา ต้องรอนะคะ ซึ่งเฟยไปสอบที่หาดใหญ่นะคะของอันนี้นะคะก็ มีเป็น คือมันจะมีแค่ระบบซูมอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีteacher แบบพูดต่อหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ ซูมนะคะในการสอบ part speaking เนาะแล้วก็ระบบซูมเนี่ยอย่าไปแตะอะไรนะคะ เออ อันนี้สำคัญมาก อย่าไปแตะอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีบอกเรานะคะ ว่าเออพอเราเข้าไปในห้องเนี่ย มันจะมีคอมแล้วก็มีหูฟังให้เรานะ ไมค์เขาดีมากนะคะ ทุกคนคุณภาพดีมาก เราไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเออไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไง แต่ว่าที่เคยไปสอบอะโอเคเลยนะคะ ก็อย่าไปแตะอย่าไปแตะต้องอย่าไปอะไรเลยนะคะ ซึ่งใน part speaking เนี่ยก็เราจะมีกระดาษทดแล้วก็มี ดินสอนะคะ เตรียมไว้เผื่อเราอยากจะทดอะไรอยากจะเออวางแผนในการพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็เขาจะมีมาให้ด้วยนะคะ ส่วน part speaking ก็ใช้พาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนเหมือนเดิมนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ตรงนี้โอ้ feel เหมือนแม่เลยอะทุกคนตอนนี้ไม่เป็นไร เหมือนแม่ปะเหมือนแม่ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จบไปนะคะ พอสอบ part speaking เสร็จนะคะ แล้วก็ออกมาอย่าลงกลับบ้านเลยนะคะ สอบ speaking เสร็จออกมาจากห้องปุ๊บไปหาเจ้าหน้าที่เขา เจ้าหน้าที่เนี่ยจะให้เราเซ็นสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้เราเซ็นชื่ออะไรแบบนี้ แล้วก็ ให้เรา ทำนู่นทำนี่แบบฟอร์มนะคะ ก็เก็บไว้นะคะ พวก QR code ต่างๆ เผื่อเราได้ใช้ในอนาคตอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยเฟยไม่ได้ เพื่ออะไรเลยนะคะเฟยทำเพื่อแบบมันจะต้องมีคนที่เขาอยากรู้ว่าเออไปสอบ IELTS มันยังไงยังไงอะไรอย่างนี้นะ ก็เผื่อมันจะช่วยลดความตื่นเต้นของ สักคนหนึ่งนะคะในนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใครที่แบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยนะคะ ทุกคนก็ขอให้โชคดีนะคะ ใครที่อยากได้ 7 ขอให้ได้ 7 ใครอยากได้ 8 ขอให้ได้ 8 ใครอยากได้ 9 ก็ขอให้ได้ 9 นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย